PC หรือ political correctness เนี่ยค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคารพความแตกต่างหลากหลาย
ก็คือเราแตกต่างกันได้แต่ไม่ใช่เหตุที่จะต้องมาด่ากันหรือว่ามาทำร้ายซึ่งกันและกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับรายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ต้องการให้เป็นเวทีในการนำเสนอผลงานของผู้รับทุนนะครับซึ่งเราก็ให้ทุนไปแล้วนะครับหลายปีต่อเนื่องกันตั้งแต่ปี 2560 2561 62 63 ปีนี้ก็ 2564 นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องของการกลั่นแกล้งกัน หรือการระรานกันในโลกออนไลน์ นะครับเป็นปัญหาที่ต้องเรียกว่าร้ายแรงสำหรับสังคมไทยต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้สถานการณ์นี้ก็ยังคุกรุ่นและรุนแรงอยู่นะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เองก็พยายามที่จะจัดสรรทุนนะครับเพื่อให้ผู้รับทุนไปทำโครงการที่จะมีผลในการป้องกันหรือป้องปรามนะครับการระรานในโลกออนไลน์นะครับและหนึ่งในโครงการของผู้รับทุนนะครับที่เราต้องการนำเสนอเรื่องราวของการทำงานให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับชื่อว่าโครงการหยุดบูลลี่ด้วยสื่อ PC นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณกรองกาญจน์ การเนตรเป็นผู้ดำเนินโครงการนะครับสวัสดีครับคุณกรองกาญจน์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่า PC เนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือเปล่า Personal Computer หรือเปล่า นะครับ PC ตัวนี้มาจากภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ political correctness
ใช่ค่ะ
ก็คือความถูกต้องในทางการเมืองคือเหมือนกับการเอาประเด็นทางการเมืองไปบูลลี่กัน หรือเปล่านะครับให้เคลียร์
อ่า
concept ตรงนี้ก่อน ทำไมถึงตั้งชื่อว่าโครงการหยุดบูลลี่ด้วยสื่อ PC นะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วตัว PC หรือ political correctness เนี่ยค่ะ ใจความสำคัญของมันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคารพความแตกต่างหลากหลายแล้วก็การเคารพคุณค่าความเป็นมนุษย์ค่ะมันจะไม่ได้มีความหมายเป็นประเด็นในทางการเมืองแต่ว่ามันจะ เป็นเกี่ยว
เป็นแนวคิด
ใช่เป็นแนวคิดใช่ใช่ค่ะ
เป็นหลักการ
ที่เราหยิบเอาแนวคิดนี้มาเป็นเลนส์ที่จะนำมาใช้ทำงานกับเรื่องไซเบอร์บูลลี่เนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่า ตัวไซเบอร์บูลลี่เองเนี่ย หลังจากที่เราได้ไปศึกษามา เบื้องต้นบ้างเนี่ยนะคะพบว่าคอนเทนต์ในการที่เอามาบูลลี่กันนะคะคอนเทนต์หรือเนื้อหาในการเอามาบูลลี่กันในการที่จะ
อืม
เอามาพูดว่ากันเนี่ยก็จะมีเนื้อหาคอนเทนต์เดียวกับเรื่องที่ PC ทำงานอยู่
อืม
ค่ะคอนเทนต์ในที่นี้หมายถึงว่าเวลาที่เราจะเอามาพูดบูลลี่กันเราอาจจะพูดบนฐานอัตลักษณ์พูดว่ากันในกรณีเพศ สีผิวรูปร่างหน้าตาวัฒนธรรมภาษา
คือ คือไม่เหมือนเรา เราไม่ชอบใจ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราไม่เห็นด้วย
ใช
นะค่รับเราไม่สนับสนุนแนวคิดนี้
ใช่
หรือว่าแม้แต่เรื่องที่อย่างที่บอกว่าเอ๊ะหน้าตาที่เราไม่พอใจเราก็ไปด่าเฉยๆเลย
ค่ะ
นะครับก็คือว่าแนวคิดเรื่อง PC ที่ว่าก็คือความเคารพ ในความแตกต่างหลากหลายนะครับก็คือ เราแตกต่างกันได้แต่ไม่ใช่เหตุที่จะต้องมาด่ากันหรือว่ามาทำร้ายซึ่งกันและกัน นะครับทำเรื่องบูลลี่เนี่ย
ใช่
คือจริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับทุนเมื่อปี 2562 ท่านผู้ชม นะครับตอนนั้นก็แน่นอนว่าเรื่อง บูลลี่เนี่ยไซเบอร์บูลลี่เนี่ยมันค่อนข้าง หนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่ในสังคมไทย ผ่านมาแล้วปีนี้ 2564 แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ซับซ้อนแล้วก็ขยายวงกว้างไปมากกว่าเดิม
ไม่ได้ลดลงเหรอ
<laughs> ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบการใช้เทคโนโลยีการเข้าถึงเทคโนโลยีของเราเนี่ย
อืม
มีเป็นวงกว้างมากขึ้นแพลตฟอร์มแล้วก็มีผู้เข้าใช้งานมากขึ้น
อืม
ทีนี้มันก็เลยสถานการณ์ของไซเบอร์บูลลี่มันก็เลยจะขยายตัวทั้งตัวผู้กระทำเองผู้ไปบูลลี่เขาแล้วก็ผู้ถูกบูลลี่ก็ขยายตัวมากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความซับซ้อนของประเด็นปัญหาค่ะเพราะยิ่งพอแบบว่าระยะเวลามันยาวนานแล้วก็มีคน
อืม ครับ อืม อืม
มากขึ้นที่เป็นทั้งเหยื่อและเป็นทั้งผู้กระทำ
ครับ
มันก็ทำให้ปัญหามันยิ่งซับซ้อนมากขึ้น
เราทำงานรณรงค์ไปท้อไหมครับ รู้สึกว่า
อืมไม่ได้เรียกว่าท้อแต่ว่าเรียกว่ามีความสนใจที่จะติดตามสถานการณ์ไปพร้อมๆพร้อมๆกันแล้วก็มันก็ท้าทาย ค่ะ
เพราะตัวเลขที่เชิงวิชาการงานวิจัยล่าสุดเนี่ยที่กองทุนมีอยู่ก็คือว่าปัญหาเรื่องการบูลลี่กันเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมันรุนแรงอันดับ5ของโลก
อืมค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่มันย้อนแย้งมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเป็นสังคมพุทธหลายหน่วยงานก็คิดว่าเริ่มตื่นตัวแล้วนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เองก็เป็นหน่วยงานหนึ่ง นะครับทีนี้เรากลับมาที่โครงการที่ ทางเราทำนะครับกิจกรรมหลักคืออะไรบ้างครับเล่า
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่ง
กิจกรรมหลักๆมี3โครงการมี3 ก้อนกิจกรรมใช่ค่ะก้อนแรกเลยเราดำเนินการพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมาก่อนที่จะเอามาอบรมให้กับน้องๆนะคะ
มี 3ก้อน ครับ ก้อนแรกเนี่ยก็คือเรื่ององค์ความรู้นี่ก็จะพูดถึงเรื่อง อะไรเรื่องอัตลักษณ์เรื่องความแตกต่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของ การเคารพสิทธิซึ่งกันและกันสิทธิส่วนบุคคล อะไรพวกนี้หรือเปล่า
เป็นการเคารพความแตกต่างหลากหลายค่ะชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วสังคมเราอ่ะมันมีความแตกต่างอยู่มากนะ
อืม อืม
มีทั้งมีเรื่องเพศเรื่องรูปร่างหน้าตาสีผิวภาษาวัฒนธรรมชาติพันธุ์
อืม ครับ
อะไรเงี้ยค่ะคือเราอยู่กันแบบ พหุวัฒนธรรมมากแล้วก็พหุลักษณะมากอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้
อืม
ตัวแนวคิดเนี้ยก็จะมาช่วยเปิดให้เข้าใจว่ามัน
อันนี้เป็น ก้อนแรกก็คือว่าเป็นเชิงวิชาการที่เราต้องไปสังเคราะห์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ออกมานะครับพอได้องค์ความรู้ตรงนี้แล้วก็ไปสู่อันที่สอง
ค่ะ
ทำอะไรต่อ
จะทำเป็นบท จะเรียกว่าแบบมินิบทเรียน
กึ่งกึ่งเป็นคู่มือใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นบทเรียนแหละเป็นบทเรียนเพราะว่าต้องใช้ในการไปถ่ายทอดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือกึ่งกึ่งอบรม
ค่ะแต่ว่าเราก็ได้ปรับองค์ความรู้ให้เหมาะสมกับการอบรมเพราะว่ากลุ่มที่เราอบรมอะค่ะเป็นน้องๆเด็กและเยาวชนค่ะ
อืม ครับ อืม
ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะแบบว่า แอด เติมความรู้ที่เป็นความรู้ก้อนๆไปเลยได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้เอามาปรับให้เป็นกิจกรรมเพื่อให้เด็กๆเขาสนุกในการเรียนรู้ค่ะอันเนี้ยก็เอามาจัดอบรมให้กับน้องๆเพื่อทำความเข้าใจ
ครับไอ้องค์ความรู้ที่เราไปสังเคราะห์มาเนี่ย กับไอ้พื้นความรู้เดิมของน้องๆเยาวชนเนี่ยเขามีองค์ความรู้ในเรื่องที่เราไปต้องการที่จะไปอบรมเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเขามีพื้นอยู่แล้ว
ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างหลากหลายหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับไซเบอร์บูลลี่อะไรเนี่ยน้องๆจะมีความรู้ที่ได้รับจากการรณรงค์
อืม อืม
ก็จะเป็นความรู้ที่แบบสามารถจำได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางที คิดว่าสิ่งช่องว่างนะคะก็คือการเชื่อมโยงช่องว่างของน้องๆเองนะคะก็คือการเชื่อมโยงระหว่างความรู้ที่ได้รับมากับ สถานการณ์ที่น้องๆเผชิญอยู่เพราะว่าตอนนี้คือเด็กๆอ่ะเผชิญอยู่ในอยู่
อืม ในชีวิตจริง
ใช่
ในสภาพความเป็นจริง
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนว่าจะเชื่อมโยงได้หรือไม่
อืม อืม
ว่า สิ่งที่เราได้เรียนมาจากโรงเรียนหรือว่าสิ่งที่เราเห็นตามสื่อรณรงค์นะมันเป็นเรื่องที่เราเผชิญอยู่
ครับ อืม
ค่ะก็อันนี้ก็ น้องๆบางคนก็พอมีความรู้ความเข้าใจค่ะ
อืมแต่พอเขามาเข้าหลักสูตรเราปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความชัดเจนในความคิดมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้กลุ่มเป้าหมายน้องๆพวกนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างเป็นใครบ้างครับ แล้วก็อบรมกันยังไงใช้เวลากี่วันอะไรครับ
น้อง กลุ่มเป้าหมายเป็นน้องๆเด็กและเยาวชนนะคะอายุ 16-25 ปี
อืม
ค่ะก็กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยเราใช้วิธีส่งจดหมายไปตามโรงเรียนค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ต
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ได้น้องๆจากทั่วประเทศเลยประมาณ60คน30ทีม ค่ะมาเข้าร่วม
อืม เอาทีมละสองคน
ใช่ใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือเป็นตั้งต้นจุดตั้งต้น
ค่ะ
นะครับแล้วใช้เวลาในการ คอร์สเนี่ยในการอบรมเนี่ยนานไหมครับ
เด็กๆมาใช้เวลาอยู่กับเรา3 วัน 2 คืน
เหมือนแคมปิ้งเลย
ค่ะ ค่ะ
3 วัน 2 คืน
ค่ะ
ขั้นตอนที่3หลังจากอบรมแล้วทำไงต่อ
ที่เราอบรมไปอ่ะมีสอง part นะคะเดี๋ยวค่ะมี
ครับ
part ความรู้แล้วก็ part skill ซึ่งตัวความรู้เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง cyberbully ที่ได้พูดไปเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
cyberbully แล้วก็ความแตกต่างหลากหลายทีนี้มีอีก
ครับ
part หนึ่งคือตกไป part skill ค่ะแล้วก็อบรมแบบ ขั้นตอน pre production production แล้วก็ post production
คือการผลิตสื่อว่าง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเพราะถ้าไม่มีการผลิตสื่อเนี่ยก็จะไม่ยึดโยงกับวัตถุประสงค์ของกองทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานวิจัยถอดบทเรียนองค์ความรู้ฝึกอบรมแต่ที่สุดเนี่ยมันจะต้องมี part หนึ่งก็คือการผลิตสื่ออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร ที่ทางโครงการไปสอนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ได้รับผลตอบรับดีนะคะค่ะ
ทุกทีมไหมต้องผลิตทุกทีมไหม
ทุกทีมค่ะ
30 ทีม
ใช่ค่ะ
นะครับก็มีชิ้นงาน
ใช่ค่ะ
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาสามารถไป ต่อยอด หลังจากจบโครงการได้มากน้อยขนาดไหน
คิดว่าไปได้อยู่หลายทีมอยู่นะคะค่ะก็ได้ อยากฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วยตอนนี้เผยแพร่อยู่บนเพจ
ครับ
Facebook หยุดเหยียดไม่เกลียดกันนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่เราแบบโชว์ผลงาน
กลับมาที่การทำงานของกองทุนเหนื่อยไหมครับรับเงินกองทุนเนี่ยรับ ทุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์บางคนบอกระเบียบเยอะมากจุกจิกส่งงานยากเบิกเงินยากข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อันนี้ก็คิดว่าเป็น ทุกโครงการก็เจอค่ะแต่ว่าคือด้วยความที่เราอาจจะแบบว่าชินด้วยเพราะว่ามาจากหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานมหาวิทยาลัย
อืม
ค่ะก็มันก็จะมีระเบียบอะไรอย่างนี้ซึ่งเราคิดว่ามันตรงนี้เราสามารถปรับจูนได้
อืม
ค่ะแต่ว่าที่ความเหนื่อยจริงๆอ่ะเป็นความเหนื่อยจากโควิดมากกว่า
อืม
<laughs> ค่ะซึ่ง
ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดอืม
ค่ะใช่ทำให้ระยะเวลาการดำเนินงานของเราอะมันขยายไปอีกเป็นจาก1ปีเป็น2ปีเลยซึ่งตัวระบบ
อืม
backup ของกองทุนเองอะค่ะ
อืม
ความละเอียดเนี้ยมันในสถานการณ์โควิดอะบางทีมันก็สามารถกลับมาช่วยได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันทำให้แบบว่า
มีเวลา
ด้วยค่ะแล้วก็มีการติดตามอ่ะมีการ
อืม
เราต้องขอขยายเวลาหลายครั้งแล้วก็ต้องขอการดูแลเป็นพิเศษในหลายๆหลายๆสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะก็ได้รับความร่วมมือ
อืม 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 ครับ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งโควิดเนี่ยมันก็กระทบจริงๆนะครับแต่ว่าด้วยประเด็นของเรื่องก็คือว่าเรื่องบูลลี่เนี่ย
ค่ะ
คือมันไม่ล้าสมัยจริงๆเพราะว่า 2-3 ปีเนี่ยมันไม่มี แนวโน้มที่จะลดลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการเรายังไงก็ยังเป็นประโยชน์นะครับออกมาตอนนี้ก็ต้องเรียกว่ายังทันสถานการณ์อยู่
ค่ะ
นะครับแล้วที่ทำไปแล้วเนี่ยมีการติดตามประเมินผล ด้วยตัวเอง ประเมินตนเอง มากน้อยขนาดไหนครับว่าโครงการเรามี feedback หรือว่าผลกระทบเป็นยังไง
ก็มี feedback ที่ดีอยู่นะคะก็คือสะท้อนออกมา ในลักษณะก็คือแบบเก็บข้อมูล กลุ่ม
อืม
น้องๆจากกลุ่มน้องๆที่มาเข้าร่วมอบรมแล้วก็ตัวคุณครูที่พามาเข้าร่วมอบรมอะค่ะ
อืม ครับ
ก็มี feedback ที่ดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการ มีความรู้แล้วนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือคุณครูสะท้อนกลับมาเลยว่าแบบเด็กๆสามารถเด็กๆตระหนักรู้แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตลอดจนแบบว่าสามารถเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนๆได้
โอเค ครับ อืม อืม อยากจะให้พูดถึงความเป็นไปได้
ค่ะ
ทั้งขององค์กรเองที่จะ ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย นะครับที่จะทำงานในการขับเคลื่อนประเด็นต่อไปในอนาคตเนี่ยคิดว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
พูดในนามองค์กรอาจจะไม่ได้ค่ะแต่ว่าถ้าพูดในนามส่วนงาน
อืม
ค่ะส่วนงานที่รับผิดชอบอยู่หรือในโครงการเนี้ยเห็นความสำคัญมากๆของการทำงานร่วมกันเป็นภาคีเพื่อแก้ไขปัญหาไซเบอร์บูลลี่นะคะในปัจจุบันเห็นได้เลยจากบทเรียนเลยจากการทำงานในโครงการนี้ค่ะก็คือว่า
อืม
หน่วยงานองค์กรที่เข้ามาร่วมทำงานกับกองทุนนะคะมีความเชี่ยวชาญมีทักษะที่แตกต่างกันมีเครื่องมือทางความคิดที่แตกต่างกันการได้เข้ามาร่วมกัน
อืม อืม
อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
บูรณาการกัน
ใช่ใช่ค่ะอาจจะคิดว่าถ้าเรามีเป้าหมายเดียวกันแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ในการทำงานร่วมกันในปัญหานี้ต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับ ครับถือว่าเป็น ความเห็นที่ดีมากนะครับแล้วก็เป็นแนวที่กองทุนอยากจะทำตรงนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับมันจะทำให้มีพลังแล้วก็สามารถที่จะผลักดัน นะครับได้ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาของเราก็ค่อนข้างจำกัดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอย่างมากนะครับสำหรับโครงการหยุดบูลลี่ด้วยสื่อ PC นะครับวันนี้คุณกรองกาญจน์ การเนตรนะครับผู้ดำเนินโครงการให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกวันนี้การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับไม่เหมือนเดิมหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเพราะเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับชีวิตวิถีใหม่หรือความเป็นพลเมืองดิจิทัลมีรายละเอียดที่เราต้องปรับตัวนะครับไปชมกันครับ
ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ อายุ ภาษา และวัฒนธรรม พลเมืองดิจิทัลจึงเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ มีจริยธรรม เห็นอกเห็นใจและเคารพผู้อื่น มีส่วนร่วมและมุ่งเน้นความเป็นธรรมในสังคม การเป็นพลเมืองในยุคดิจิทัลนั้น มีทักษะที่สำคัญ 8 ประการ ประกอบด้วย ทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง หรือ Digital Citizen Identity ต้องมีความสามารถในการสร้างสมดุล บริหารจัดการ รักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองไว้ให้ได้ ทั้งในส่วนของโลกออนไลน์ และโลกความจริง โดยตอนนี้ประเด็นเรื่องของการสร้างอัตลักษณ์ออนไลน์ ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ที่ทำให้บุคคลสามารถแสดงออกถึงความเป็นตัวตนต่อสังคมภายนอก โดยอาศัยช่องทางการสื่อสาร ผ่านเว็บไซต์ เครือข่ายสังคมในการอธิบายรูปแบบใหม่ของการสื่อสารแบบมีปฏิสัมพันธ์ทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นการแสดงออกเกี่ยวกับตัวตน ผ่านเว็บไซต์เครือข่ายสังคมต่างๆ ต่อไปคือทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัว หรือ Privacy Management ดุลพินิจในการบริหารจัดการข้อมูลส่วนตัว โดยเฉพาะการแชร์ข้อมูลออนไลน์ เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัว ทั้งของตนเองและผู้อื่น เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องประกอบอยู่ในพลเมืองดิจิทัลทุกคน และจะต้องมีความตระหนักในความเท่าเทียมกันทางดิจิทัล เคารพในสิทธิของคนทุกคน รวมถึงต้องมีจิตวิญญาณในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลตนเองในสังคมดิจิทัล รู้ว่าข้อมูลใดควรเผยแพร่ ข้อมูลใดไม่ควรเผยแพร่ และต้องจัดการความเสี่ยงของข้อมูลตนในสื่อสังคมดิจิทัลได้ด้วย อีกหนึ่งทักษะที่สำคัญ คือ ทักษะในการคิดวิเคราะห์ มีวิจารณญาณที่ดี หรือ critical thinking ความสามารถในการวิเคราะห์ แยกแยะ ระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิด ข้อมูลที่มีเนื้อหาดี และข้อมูลที่เข้าข่ายอันตราย รู้ว่าข้อมูลลักษณะใดที่ถูกส่งผ่านมาทางออนไลน์แล้ว ควรตั้งข้อสงสัยหาคำตอบให้ชัดเจนก่อนเชื่อและค่อยนำไปแชร์ ทั้งนี้พลเมืองดิจิทัลจะต้องมีทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอ หรือ Screen Time Management ทักษะในการบริหารเวลากับการใช้อุปกรณ์ยุคดิจิทัล รวมไปถึงการควบคุมเพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และโลกภายนอก นับเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่บ่งบอกถึงความเป็นพลเมืองดิจิทัลได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ขาดความเหมาะสม ย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวม ทั้งความเครียดต่อสุขภาพจิต และเป็นสาเหตุก่อให้เกิดความเจ็บป่วยทางกาย ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สินเพื่อใช้รักษา และเสียสุขภาพในระยะยาวโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ทักษะในการรับมือกับการคุกคามทางโลกออนไลน์ หรือ Cyberbullying Management ความสามารถในการรับรู้และรับมือการคุกคามข่มขู่บนโลกออนไลน์ได้อย่างชาญฉลาด ทักษะในการบริหารจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานมีการทิ้งไว้บนโลกออนไลน์ หรือ Digital Footprints ความสามารถในการเข้าใจธรรมชาติของการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัล ว่าหลงเหลือร่องรอยข้อมูลทิ้งไว้เสมอ รวมไปถึงการเข้าใจผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นเพื่อการดูแลสิ่งเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบ ทักษะในการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์ หรือ Cyber Security Management ความสามารถในการป้องกันข้อมูล โดยการสร้างระบบความปลอดภัยที่เข้มแข็ง และป้องกันการโจรกรรมข้อมูลไม่ให้เกิดขึ้นได้ ถ้าต้องทำธุรกรรมกับธนาคาร หรือซื้อสินค้าออนไลน์ เช่นซื้อเสื้อผ้า ชุดเดรส เป็นต้น ควรเปลี่ยนรหัสบ่อยๆ และควรหลีกเลี่ยงการใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะ และหากสงสัยว่าข้อมูลถูกนำไปใช้หรือสูญหาย ควรรีบแจ้งความและแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที และอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญ นั่นก็คือ ทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม หรือ Digital Empathy ความสามารถในการเห็นอกเห็นใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ พลเมืองดิจิทัลที่ดีจะต้องรู้ถึงคุณค่าและจริยธรรมจากการใช้เทคโนโลยี ต้องตระหนักถึงผลพวงทางสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม ที่เกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ต การกดไลค์ กดแชร์ ข้อมูลข่าวสารออนไลน์ รวมถึงการรู้จักสิทธิและความรับผิดชอบออนไลน์
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทย ตระหนักถึงความสำคัญของวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้ร่วมกันจัดทำหนังสั้นและคู่มือสำหรับชาวคริสเตียน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องในการร่วมสามัคคีในคริสตจักรแบบรักษากาดไม่ให้ตก
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทย ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในขณะนี้ โดยสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนในการรับมือกับปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้น โดยทั้งสองได้ผนึกกำลังในการผลิตคู่มือสำหรับคริสเตียน เข้าคริสตจักรแบบกาดไม่ตก เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องในการเข้าร่วมสามัคคีธรรมในคริสตจักรแบบรักษากาดไม่ให้ตก ซึ่งเนื้อหาภายในเล่มแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆ ดังนี้ 1. ส่วนคำแนะนำสำหรับคริสตจักร ในส่วนนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการจัดการคริสตจักร 2. ส่วนคำแนะนำสำหรับผู้เข้าร่วมนมัสการในคริสตจักร เนื้อหาในส่วนนี้จะแนะนำผู้เข้าร่วมนมัสการในคริสตจักร ให้รักษากาดอย่างถูกต้องในการเข้าคริสตจักร และส่วนที่ 3 คือส่วนคำแนะนำสำหรับคริสตจักรเด็ก ท่านสามารถดาวน์โหลดคู่มือเข้าคริสตจักรแบบกาดไม่ตกได้ที่ www.thaimediafund.or.th นอกจากนี้ยังได้สร้างสรรค์หนังสั้น ไม่ลดกาด ไม่ขาดการแบ่งปัน สรรสร้างพลังจิตอาสา เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคโควิด -19 ในชีวิตประจำวัน ด้วยวิถีชีวิตแบบ New Normal เพื่อลดและป้องกันความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคโควิด -19 ท่านสามารถรับชมหนังสั้น ไม่ลดกาด ไม่ขาดการแบ่งปัน สรรสร้างพลังจิตอาสา ฉบับเต็มได้ที่ YouTube Thai Media Fund ทั้งนี้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้มีนโยบายในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ มากมาย เผยแพร่สู่ประชาชนในทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อรณรงค์ ส่งเสริม สร้างความรู้และความเข้าใจ ในแนวทางป้องกัน และปกป้องตัวเองจากโรคโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ท่านสามารถรับชมหรือติดตามความเคลื่อนไหวของสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้ที่ Facebook กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และ YouTube Thai Media Fund
และทั้งหมดนี้คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 8:55 น.โดยประมาณทางช่อง PSI สาระดีช่อง 99 นะครับ วันนี้ผมธนกรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ลาไปก่อนขอบคุณครับ